เทรนด์ของ Startup ต่อไปนี้จะเป็นยังไง
ผมว่า คนทำ Startup วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Gen Y Gen Z แล้วเนอะซึ่งเขาเกิดมาด้วย Purpose อยู่แล้ว เขาเห็นปัญหาของโลกแล้วเขารู้สึกว่าถ้ามีโอกาสเขาคงอยากแก้ ผมเชื่อว่ามันจะมี Startup ที่มองเรื่อง Impact เยอะขึ้น แล้วก็มีภูมิคุ้มกันจาก wave 1 wave 2แบบที่ว่าก็จะรู้ว่าการทำ Startup มันไม่ใช่ง่าย หรือไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข valuation อย่างเดียว วันนี้เราควรจะฉลองกันด้วย Impact ที่เราสร้างให้กับโลกมากกว่าจำนวน valuation ที่เราจะทำหรือเปล่า อันนี้อาจจะเป็น future ของ Startup ก็ได้
เศรษฐกิจไทยเราขับเคลื่อนโดยบริษัทขนาดใหญ่และ SME ด้วย ซึ่งเขาต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องของ climate tech หรือ green มากขึ้นอยู่แล้ว ทั้งโดยบังคับและโดย volunteer เพราะฉะนั้นคือเขาคงไม่ได้ไปทำธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับ climate tech เลย แต่ว่าเขาอยากจะได้คนมาช่วยให้เขายังคงอยู่ โดยที่ยัง comply เรื่องของ climate tech ด้วย เรื่องของ ESG ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตลาดใหญ่เพียงพอที่ Startup น่าจะเริ่มมาคิดตรงนี้มากขึ้น